ตกกันมาเป็นอาทิตย์อาทิตย์แล้วตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วนะ
ใช่ค่ะ
มันก็ทำให้เกิดผลกระทบหลายพื้นที่นะครับก็มีเรื่องของน้ำทะเลนุ่นสูงเข้ามาด้วยบวกกันเนี่ยก็ทำให้จังหวัดสุราษฎร์ธานีนี่ก็เป็นจังหวัดหนึ่งแต่ว่าได้รับผลกระทบนะครับมีน้ำท่วมฉับพลัน5อำเภอด้วยกันนะครับหลายกันมาตั้งแต่กาญจนาดิษอำเภอดอนซักอำเภอพุนพินอำเภอบ้านนาเดิมอำเภอเมืองสุราษฎร์ธานีรวม17ตำบล71หมู่บ้านมีราษฎรได้รับผลกระทบจำนวน 2,498 ครัวเรือน 7,589 คน แต่ว่ายังไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตนะครับ
ค่ะ
ก็มีหน่วยงานราชการไล่เทนะครับในพื้นที่ลงไปให้ความช่วยเหลือกันเบื้องต้นแล้วนะครับตั้งแต่หน่วยทหารในพื้นที่มณฑลทหารบกเทเซ15ศูนย์ต่อสู้ป้องกันภัยทางอากาศกองทัพบกเทเซประจำพื้นที่ภาคใต้หน่วยพัฒนาการเคลื่อนเทเซ16กองบิน7ตำรวจภูธรจังหวัดสุราษฎร์ธานีโครงการชลประทานสุราษฎร์ธานีศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต11สุราษฎร์ธานีแขวงทางหลวงสุราษฎร์ธานีมูลนิธิจิตอาสาเล่ากาชาดภาคเอกชนและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ไปให้ความช่วยเหลือประชาชนในเบื้องต้นแล้วนะครับ
ค่ะส่วนแนวทางการดำเนินการช่วยเหลือต่อไปนะคะศูนย์บัญชาการเหตุการณ์อุทกภัย วาตภัย และดินถล่มของจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็ได้เน้นย้ำให้อำเภอหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการแจ้งเตือนทุกอำเภอและให้เฝ้าระวังติดตามสถานการณ์น้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากและคลื่นลมแรงไปจนถึงสิ้นเดือนนี้เลยค่ะ30 พฤศจิกายนเร่งสำรวจความเสียหายเพื่อให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยทุกด้านเตรียมความพร้อมเครื่องมืออุปกรณ์เครื่องจักรกลยุทโธปกรณ์กำลังพลให้พร้อมที่จะช่วยเหลือตลอด
ครับผม
24 ชั่วโมงค่ะเมื่อได้รับการร้องขอรวมถึงจัดเจ้าหน้าที่เฝ้าระวังติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดต่อเนื่องตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ
แต่ละหน่วยงานนะครับเขาก็มีแผนอยู่แล้วว่าพอถึงหน้าฝนเขาจะต้องเตรียมอะไรมั่งในการลง
ใช่ค่ะ
ไปดูแลประชาชนนะครับตอนนี้ก็อุ่นใจได้ประมาณนึงฝนตกกันมาต่อเนื่องเตือนกันมาเรื่อยๆนะครับปันปือก็ติดตามการพยากรณ์อากาศกันต่อเนื่องด้วยนะจะได้เตรียมรับมือสถานการณ์กันนะครับ
ค่ะ ค่ะก็เป็นเรื่องที่เรามาฝากกันในเรื่องของสถานการณ์น้ำ
ในช่วงแรกก่อน
ค่ะ